สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเชฟ
ครับผม
กับรายการ Happy Hour ของเรานะคะ
อือหือ
วันนี้เชฟจะทำเมนูอะไรคะ
วัตถุดิบอลังการมากเลย เป็นเมนูชื่อว่าหอยเป๋าฮื้อนึ่งกับวุ้นเส้นแล้วก็ซอสซีอิ๊วขาว เป็นอาหารจีน
ทำยากไหมคะ
ทำไม่ยากทำง่ายครับ แต่ว่าวันนี้จะสอนทำซอสซีอิ๊วขาว
จริงๆวันนี้นะคะท่านผู้ชมติดตามดูนะคะ
นะครับ
เพราะว่าวันนี้เรามี Gift voucher มูลค่า 500 บาท ที่จะมอบให้ เดี๋ยวเรายังไม่บอกแล้วกันนะคะเชฟว่ากติกาเราคืออะไร
ขอก่อนได้ไหม
อย่าเพิ่ง
ขอได้ไหมไม่ได้ไม่ขอ500ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวเชฟต้องทำอันนี้ให้เสร็จก่อน
ไม่ได้ อ่ะโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เนื่องจากว่าเป็นซอส ซีอิ๊วขาวเนาะแล้วก็สามารถอย่างที่บอกไปว่าสามารถใช้ได้กับซีฟู้ดอะไรก็ได้นะครับวันนี้เลือกเป็นเป๋าฮื้อฟังดูหรูหราดูแพง
ค่ะ คือดูแพงมาก
มาก
น่าจะแบบจานนี้เฉพาะเป่าฮื้ออย่างเดียวน่าจะ เป็นหมื่นอะเชฟคือหนูเคยไปกินตามร้านอาหารเนี้ยฮ่องกงแบบเนี้ย
อืม
คือเช็คบิลมาแล้วแบบอ้าว
ใช่ไหม
คือซึ่งอันเนี้ยนะเอาจริงนะถ้าสมมติว่าชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านแล้วบอกว่าเอ้ยแกมาเร็ววันนี้เรามีเป่าฮื้อ
อืม อือหือ
เชื่อไหม
อลังการมากันหมดเลย
คือเพื่อนตั้งแต่แบบอนุบาลมัธยมอะมากันหมดแน่นอน
แต่เป๋าฮื้อวันนี้ที่เรามีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆเนี่ย
อืม
200 บาท
เหรอ
จริงๆ
จริงเหรอคะ
เป๋าฮื้อไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับผมมีน้ำมันครับมีเหล้าจีนมีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำน้ำตาลแล้วก็มีน้ำมันงาสุดท้ายนะครับผมในส่วนของเครื่องปรุงที่ใช้ในการทำก็มีกระเทียมมีหอมแดงมีต้นหอมแล้วก็มีขิง
ค่ะ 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 อ๋อโอเคค่ะ
นะครับส่วนพริกนี่เดี๋ยวจะซอยหยาบทีหลัง
ค่ะโอเค
นะครับผมเรามาเริ่มกันก่อน
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราต้องผัด
อืม
เรามีกระเทียมเนาะ
ค่ะ
นะครับประมาณ 3-4 กลีบครับ ใส่ลงกระทะไปก่อน อันนี้ผมเลือกใช้กระเทียมจีนเพราะว่า
ค่ะ
หาซื้อง่ายสะดวกแล้วก็เม็ดใหญ่ปอกง่ายกว่ากระเทียมไทยซึ่งโอเคเรายอมรับว่ากระเทียมไทยจะรสจัดกว่าหอมกว่าแต่อันนี้เอาสะดวกนะครับ
อืม คือวิธีการสังเกตกระเทียมไทยกับกระเทียมจีนก็คือกระเทียมไทยเนี่ยจะมีกลีบที่เล็กกว่าใช่ไหมคะอืม
กลิ่นเล็กกว่าครับผมแล้วก็มีกลิ่นจัดกว่า
อืม
นะครับผมมีหอมแขกหรือเรียกว่าหอมแดงเนาะเราก็มาซอยขิงหยาบๆเหมือนกันครับ
ค่ะ
นะครับไม่ต้องเยอะอันนี้เดี๋ยวเราใช้ ก้าน
เออเชฟหนูถามนิดนึงสมมติว่าเรารู้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะทำเมนูนี้ละก่อนนอนอ่ะเราซอยวัตถุดิบแบบเนี้ยใช้ตู้เย็นทิ้งไว้ได้ไหมคะหรือว่าควรจะซอยแบบก่อนจะทำ
อ่า ฮะ เออ จริงๆแล้ววัตถุดิบก็ไม่ได้ทำอะไรยากผมแนะนำว่าให้ซอยก่อนทำดีกว่าครับ
อ๋อโอเค
เพราะว่าไม่ได้ใช้ไม่จำเป็นขนาดนั้น
อ๋อ
นะครับแล้วก็
หนูก็คิดว่านอนไม่หลับแบบลุกขึ้นมาซอยหอมกระเทียมไว้ก่อนเนี่ย
นอนไม่หลับเหรอครับนอนไม่หลับถ้าเป็นสมัยก่อนจะชวนไปเซเว่นนะ
นอนไม่หลับไง เซเว่น
ใช่ไหมครับเดี๋ยว
ไม่ได้ละเซเว่นไม่เปิด
ไม่ได้แล้วเซเว่นปิดหมดแล้วนะครับมีต้นหอมประมาณ2ต้นครับหั่นเป็นต้นใหญ่ๆอย่างนี้
อ่า
ท่อนใหญ่ๆไม่ใช่ต้นใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับ2ต้นครับใส่ลงไป นะครับแล้วก็ใส่น้ำมันประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะส่วนอัตราส่วนอันนี้ที่ผมทำออกมาเนี่ยเราจะได้
อืม
น้ำซีอิ๊วขาวประมาณ2ถ้วย
ค่ะ
นะครับผมเราจะนำไปผัดบนกระทะนะครับให้หอม
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าชอบกลิ่นจัดมากๆจะผัดจนกระทั่งวัตถุดิบบางอย่างในนี้บราวน์หรือว่าเป็นสีน้ำตาล
ค่ะ
ก็ได้ครับผมลองดูครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมระหว่างที่เรารอที่จะผัด ซอสของเรานะครับเรามาทำหอยเป๋าฮื้อก่อนโอเคอย่างที่บอกมันเป็นหอยเป๋าฮื้อสดซึ่งยังไม่ได้ต้มสุกนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะเชฟ ค่ะ ค่ะ
วิธีการทำก็คือเราต้องแกะตัวเขาออกมาก่อน
อ่า
ซึ่งแกะง่ายมากครับเอามือสะกิดสะกิดเขาออกแล้วก็ดึงเขาออก
อ๋อเขามีเปลือกอยู่อ๋อโอเคอุ้ยเปลือกสวยจังเลยอ่ะ
เขามีเปลือกครับ เขาไปทำเครื่องประดับ
น่ารักอ่ะโอ้เพิ่งเห็นนะคะว่าเปลือกแบบมีสีแบบนี้ด้วยอ๋อ
ครับผม เราได้ออกมาเสร็จแล้วเราจะเอาไส้เขาออกนะครับเราจะเห็นว่าเป็นไส้ลักษณะนี้ควรจะเอาออกนะครับเพราะว่าจะให้รสขม
ค่ะ อ๋อโอเคมีสองส่วน
แค่นี้ลักษณะแบบ
ก็คือเก็บอันนี้ไว้นะคะ
ครับผม
ส่วนไส้ก็ดึงออกทิ้งไป
ส่วนไส้นี่เก็บไว้กินครับอันนี้ทิ้งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะยังไงนะคะ
ล้อเล่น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 
เดี๋ยวนะคะสับสน
ล้อเล่น
มันเป็นของแพงไงเราไม่คุ้นเคยไง
เสร็จแล้ว
สมมุติว่าดูคลิปเนี้ยตอนประมาณบ่าย
ออกไปซื้อของกลับมาทำไม่เกินชั่วโมงเสร็จครับ
ๆอ๋อกินได้เลยทันที
ใช่จริงๆทำอาหารเนี่ย คุณแองเจิลรู้ไหมไม่มีอะไรทำนานเลยเพียงแต่มันนานเพราะว่ากระบวนการในการเตรียมหรือทำตั้งแต่ต้น
อ๋อ แต่หนูว่าสิ่งที่เร็วกว่าการทำคือการกินค่ะ
ครับได้เหมือนกันครับ
ค่ะ โดยเฉพาะถ้ายิ่งหิวหิวเนี่ยค่ะค่ะ
เราจะผัดให้ เครื่องของเราในนี้ทั้งหลายแหล่ในนี้นะครับ หอม มาก
ยังได้กลิ่นอยู่ค่ะได้กลิ่นได้กลิ่นได้กลิ่น
ๆได้กลิ่นไหม โอเคเรามีหอยแล้วอย่างที่บอกว่าสามารถใช้กุ้งก็ได้ใช้ ซีฟู้ดประเภทไหนก็ได้
สแกลลอปก็ได้ใช่ไหมคะ
สแกลลอปก็ได้ครับผมนะครับวันนี้เราจะมานึ่งกันด้วยเครื่อง
Cook at Home Food Steamer นะคะ
ใช่ครับผมเรามี3ชั้น
โอเคค่ะ
เดี๋ยวผมจะใช้เพียงแค่ชั้นเดียวนะครับคุณ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวแองเจิลเอาอันนี้ไปเก็บอันนี้มีเบอร์เขียนไว้แล้วนะคะ1
นะครับเดี๋ยวคุณแองเจิลเอาออกหน่อยนะครับ
2 3ถ้าคุณผู้ชมจะใช้แค่ชั้นเดียวก็
ดึงออกชั้นเดียว
แบบนี้
นะครับ
โอเค
โอเคปิดฝาเก็บไว้ครับแล้วก็ขั้นตอนการใช้ง่ายมากผมเติมน้ำลงไปแล้วนะครับถึงระดับขีดที่ทางเครื่องนี้แจ้งเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ตั้งเวลา15 นาทีเราเผื่อไปนิดหน่อยอีก3 นาทีให้เขาทำงานเนี่ยครับที่เราผัดออกมานะครับมันก็จะได้สีบราวน์อย่างนี้นะครับได้ความหอมของหอมแดงต้นหอมขิงแล้วก็กระเทียม
อืม
แป๊บเดียวเองครับไม่ถึง2
อืม
นาทีเครื่องของเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับแสดงให้เห็นว่าเครื่องของเรามีประสิทธิภาพดีกันนะครับแล้วก็เร็วมากเหมาะที่สุดที่จะใช้ในคอนโดนะครับหรือว่าบ้านก็สะดวกดีกว่าลังถึงเนาะ
อืม อืม ใช่ค่ะแล้วก็นี้มีตั้งเวลาเปิดปิดเองได้ด้วยแปลว่า
นะครับ ใช่นะครับไม่ต้องกลัวว่าน้ำแห้งหรือว่าไหม้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มานะครับเราได้ เครื่องของเราแล้วนะครับต่อไปนี้เราก็จะมาเติมอัตราส่วนเพื่อเป็น
ค่ะ
ซอสของเราเราใส่น้ำเปล่านะครับ
ค่ะ
2 ถ้วยนะครับหรือประมาณ500 ml
อ่า
โดยประมาณนะครับมี เหล้าจีนดมก่อนยังกลิ่นจมูกยังใช้ได้ดีอยู่
<laughs>
นะครับมีเหล้าจีนมีซีอิ๊วดำครับ
อันนี้เวลาเราทำเองที่บ้านนะคะถ้าเราปรุงซอสเองเราใส่ตามลำดับนี้เลยใช่ไหมคะหรือใส่อะไรก่อนหลังก็ได้อ๋อโอเคค่ะ
ใส่ยังไงก่อนก็ได้ใส่อะไรก่อนก็ได้หมดครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวตามอัตราส่วนที่เราตวงเอาไว้นะครับแล้วก็น้ำตาลทรายครับ
อืม โอ้เครื่องนี้ร้อนเร็วมากเลยนะคะเชฟ
เห็นไหมเดือดพลุ่งพล่านเลยแป๊บเดียวนะครับ
แป๊บเดียวร้อนใช่ใช่ ดีมาก
คุณนายโจ้ยกกลับไปตั้งแก๊สให้ผมตั้งไฟให้ผมครับเอาแค่พอเดือดครับ
ๆได้ค่ะ โอเค
โอเคครับเครื่องเราพร้อมแล้วสังเกตได้ว่าควันออกมาแล้วนะครับ
เดือดพล่านไปหมดเลยค่ะพร้อมแล้วค่ะ
เดือดพล่านไปหมดเลยเราพร้อมจะใส่แล้วคุณนายโจ้หยิบซอสให้ผมหน่อย
โอเค ได้ค่ะ
ได้ไหม
โอ้เดือดมากหอมด้วย นี่เริ่มหอมละ
เนี่ยเราปรุงตามสูตรของเรา
ค่ะ
แองเจิลชิม ต้องเค็ม
อืม
มีหวานนิดๆแล้วก็หวานปลายๆแล้วก็มีความหอม
ขอบคุณค่ะ
แต่ต้องเค็มนำ
อืมหอมแล้วหอมมาก
หอมไหม
อืมใช่ค่ะเค็มน
นะครับโอเค แล้วก็ เราเลือกภาชนะซึ่งลงไปในเครื่องนึ่งของเราได้ นะครับ
ำค่ะ
วุ้นเส้นที่ใช้ ก็จริงๆแล้วเกรดของวุ้นเส้นก็ค่อนข้างสำคัญ
ค่ะ
ถ้าไม่ติดใจอะไรมากใช้แบรนด์ที่ แพงหน่อย
อืม
เพราะอะไรเพราะมันไม่อืดครับ
ค่ะ
มันจะอืดยากกว่า
อืม
นะครับแล้วก็ตัดครับเอาวุ้นเส้นเนี่ยหั่นก่อนเอ้ยโทษแช่น้ำก่อน
ค่ะ
นะครับให้เขานุ่ม
อ๋อใส่ลงไปในจานเลย
ใช่
อ๋อนึ่งพร้อมๆกันไปเลยโอเคเข้าใจละ
อ่ะฮะนึ่งไปพร้อมกันเขาจะได้สุกออกมาพร้อมกัน
ค่ะ ก็คือแปลว่าเราอะ plating บนภาชนะที่เราจะเสิร์ฟเลยถูกไหมคะ
อันเนี้ยร้อนๆลุกมาจากภาชนะปุ๊บเสิร์ฟทันที
อ๋อโอเค
นะครับเรามีเสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วย ขิงนิดหน่อย
อืม
ข้างล่างอันนี้ช้อนสะอาดเนาะ
ค่ะ โอ้ยอันนี้ง่ายเลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเราทำอาหารอะความยากจริงๆบางครั้งมันคือการประกอบร่างอะเชฟมันคือการแบบเอามาจัดจานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือจัดให้เสร็จเอาไปนึ่งเปิดมาปุ๊บเสิร์ฟได้เลย
เสิร์ฟได้เลยใช่ถูกต้องครับผมโรยขิงไปแล้วโรยกระเทียมบางๆนิดนึง
โอเค
ถ้าชอบกระเทียมเยอะๆใส่เยอะๆได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็พริกนิดหน่อยอย่าเพิ่งเยอะเพราะเดี๋ยวเราจะซ้ำด้านบน อีกหน่อยอันนี้ให้เขามีกลิ่นมีความหอมของเขานิดนึง
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกซอสอันนี้ครับคุณแองเจิลสามารถที่จะทำเก็บล่วงหน้าไว้ได้นะ
ค่ะ
อยู่ได้เป็นอาทิตย์เป็นวันเนื่องจากว่าเขาร้อนแล้วเขาสุกแล้วเลี้ยงหอยครับ
ดูดีทีเดียว
นะครับก็ อย่างที่บอกเนาะเรามีเป๋าฮื้อเรียงสลับไป
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นเพื่อนสนิทมากหน่อยเราก็จะให้เป่าฮื้อเยอะหน่อย
ถ้าเป็นเพื่อนสนิทมากหน่อยเราก็
ให้เป่าฮื้อหมดเลย
ถ้าไม่สนิทก็หอยแมงภู่
<laughs> แล้วก็เราเก็บเป่าฮื้อไว้กินเองตอนเพื่อนกลับแล้ว
<laughs> เยี่ยมมากเลี้ยงให้เขาแน่นๆหน่อย
<laughs> ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เขานึ่งออกมาแล้วเขาจะหด
อืม
นะครับผม
โอ้หม้อดูพร้อมมากเลยค่ะเชฟ
ร้อนเนาะ
ร้อน
นะครับด้านบนครับเราก็จะโรยด้วยขิงนิดนึงครับ โรยกระเทียมพอดีผมชอบกระเทียมชอบกระเทียมไหม
ชอบค่ะ
ชอบกระเทียมผมขออนุญาตใส่เยอะหน่อยจริงๆแล้วเมนูเนี้ยผมก็ไปเจอเมนูนี้ที่เซี่ยงไฮ้
อ๋อ แต่ว่าจริงๆสำหรับคนธรรมดาแบบเราอะเราว่ามันพิเศษแล้วค่ะเชฟ
เพราะว่ามันอร่อยไงพอมันอร่อยเราก็จะจำมันได้
อืม
นะครับอ่ะ แค่นี้ครับ
พร้อมค่ะ
แล้วก็ราด น้ำของเรา จริงๆแล้วให้ดีให้เย็นนิดนึงก็ดีนะครับ
ค่ะอันนี้ซอสเราราดเยอะแค่ไหนคะเชฟ
ให้ฉ่ำๆเลย
อ๋อ
เยอะๆเลยครับเพราะว่าเดี๋ยววุ้นเส้นก็จะดูดน้ำนิดนึงนะครับเดียวกันหอยก็จะ คายน้ำออกมา
อ๋อโอเค
ด้วยโอเคเสร็จแล้วครับเราก็จะนำอันเนี้ยนะครับเปิดเลยครับ
ค่ะ เปิดเลยนะ โอเคหนึ่งสองสาม โอ้โห
ถ้าเรากลัวที่จะแหย่ลงไปแล้วมันร้อนเนี่ยครับเรายกมันออก หลบไอน้ำนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะ วางลงไปได้โดยที่ไม่ต้องกลัวไอน้ำเขาจะขึ้นมา
อันนี้สำคัญมากนะคะต้องวัดขนาดของถ้วยก่อนนะคะก่อนที่จะเริ่มทำไม่งั้นแบบจัดเสร็จแล้วเอาลงไม่ได้จบเลยค่ะเริ่มใหม่
ให้พอดี ไม่ใหญ่เกินไป ใช่ เสร็จแล้วครับแล้วก็วางลงไปเรียบร้อย ปิดฝาแล้วก็กลับลงไปใหม่ครับ
ค่ะ โอเค
จับเวลาครับเครื่องเราตั้งได้10นาที
10 นาที
นะครับเสร็จแล้วนะครับครบตามเวลาของเราแล้ว10นาทีสำหรับเมนู
เฮ้
หอยเป๋าฮื้อนึ่งซีอิ๊วมีหอยแมงภู่ด้วย
เป่าฮื้อ โอเค อ่า
นะครับสังเกตได้ว่าเสร็จแล้วล่ะแต่ว่า เมื่อกี้มันครบ10นาทีแล้วผมเปิดให้มีควันที่เวลาเปิดมาจะได้สวยๆ
อยากเห็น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 โอ้โห นี่เอากล้องมาถ่ายลง IG ได้เลยนะเนี่ยมีแบบ steam ด้วยอ่ะมีควันด้วยอ่ะ
แต่ยังไม่ 100% ขอเติมอีกนิดนึงนะครับเรายกออกมานะครับถ้าในที่เรากลัวร้อนแล้วก็ระมัดระวังด้วยภาชนะที่นึ่งเนี่ยครับจะค่อนข้างร้อนมาก
ได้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 
นะครับ โอเคเราจะ
โอ้น่ากินมาก
โรยต้นหอมครับ ให้เขาสวยงาม
ค่ะ
ผักชีก็ได้ครับแต่ว่าต้นหอมจะดูจะเข้ากันมากที่สุดแล้วก็ราดน้ำมันงาครับซึ่งขาดไม่ได้เนาะ
โอ้ยดูดีจัง เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับผมเมนู
โอ้น่ากินมากโอเคค่ะเราปิดรายการนะคะเรากินกันค่ะพอไปไปไป
เราไปกินกันดีกว่าครับข้าวสารครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อเดี๋ยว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 คุณผู้ชมค้างเลยเอา gift voucher ของฉัน500 บาทนี่คือแบบรอดูมันตั้งแต่ต้น 500 บาท 500 บาทโอเคกติกาคือว่าให้คุณผู้ชมนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะวิดีโอตัวนี้พร้อมทั้งอย่าลืมคอมเมนต์ว่าเมนูเด็ดประจำตระกูล
อ่าฮะ เมนูเด็ดประจำตระกูล
ประจำตระกูล
แปลว่าเป็นเมนูที่ทางบ้านชอบกันมากทำบ่อยๆ
ครอบครัวใหญ่ หรือว่าจริงๆคือถ้าไม่ได้มีสมาชิกเยอะก็เมนูเด็ดประจำครอบครัวก็ได้ค่ะก็โพสต์ลงมานะคะคอมเมนต์ไหนที่รับการกดไลค์มากที่สุดก็จะได้รับไปเลย
อ่าฮะ
Gift voucher มูลค่า500 บาทเป็นส่วนลดของทุกๆอย่างเลยค่ะอุปกรณ์ทุกอย่างลดได้หมด
ของ Russell Hobbs
เลยใช่ค่ะของโซฮอปใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
โอเคค่ะจบค่ะกินเถอะค่ะกินกิน ได้ยังคะไม่ได้หรอคะทำไมนะคะ
เชิญเลยครับได้แล้วครับผมมาครับมา
กินเถอะค่ะกินเถอะค่ะ